หรือจากไปอะโซดอะอะเสียบอะ
เฮ้ย อีหยังวะ ฟังตั้งหลายรอบรอบเป็นหยังวะนี่ หัวใจนะบอสแซนเซเว่นอีหยังวะ อ่ะฟัง
หัวใจนะไม่ใช่เซเว่น อะโซดอะอะเสียบอะ
ช่วยกันฟังหน่อยครับ
เดินลินลินหรือจากไปอะโซดอะเสียบอะ
อีหยังวะ ผมฟังไม่ต่ำกว่าห้ารอบแล้วนี่
หัวใจนะไม่ใช่เซเว่น
หัวใจนะไม่ใช่เซเว่น
อะโซดอะเสียบอะ
เอาซอสนะ
เดินลินลินหรือจากไปอะโซดอะเสียบอะ
<laughs> อีหยังวะ
หัวใจนะไม่ใช่เซเว่น
หัวใจน่ะไม่ใช่เซเว่น
อะโซดอะเสียบอะ
เอาซอสมาซีอิ๊วมา
เดินลินลินหรือจากไปอะโซดอะเสียบอะ
อะไรครับเปิดวาร์ปให้หน่อยครับใครรู้จักเปิดวาร์ปให้หน่อยนะดิคนนี้ สาวนาง Channel อ่า เดี๋ยวหาดูครับผม เดี๋ยวหาดู dj สาวนาง อ๋อ ไม่ใช่ช่องเขาโดยตรง เพิ่งเข้ามาดู อะไรวะ
เด้อท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งหมักพริกเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมนี่หมักพริกมาเบิ่งนำกันเด้อสิทุกคนเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อผู้ใดสนใจเนาะสีมือสาวนางเองเด้อท่านผู้ชมหมักพริก มาสีนำกันเด้อหมักพริกเนาะมันจะหน่อยยาวๆนี่ได้เห็นบ่นี่ มาเด้อมาเด้อ
อ๋อ คนลาว
ถวายทีเดียวพัก
เปิดวาร์ปดูครับ
มาเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวดูก่อน
กินผู้บ่าวแบบพวกเจ้ามันบ่แซ่บดอกกินผู้สาวดังแม่พวกคอยได้ส่งคงสินัวเนาะคงสิแซ่บอะซอดอะอะเสียบอะ
กินผู้สาวคือเจ้า มันบ่แซ่บบ่นัว กินผู้สาวดังแมบ นี่วะ อีกรอบครับ
โยโย่ไปไป กินผู้บ่าวแบบพวกเจ้ามันบ่แซ่บดอกกินผู้สาวดังแม่พวกคอยในส่งคงสินัวเนาะคงสิแซ่บอะช้อนอะอะเสียบอะ
อีหยังวะ
โยโย่ไปไป
จวด